กองเกลือสีขาวที่มีมากกว่า 300 กอง แรงงานกำลังขนย้ายเกลือที่เรียกกันว่าคนทำเกลือที่บ้านนาโคกจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้ คือเกลือสมุทรที่มีการผลิตกันมากแห่งหนึ่ง เรียกรวมๆว่านาเกลือ การทำนาเกลือสมุทรเป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น เป็นการกักเก็บน้ำทะเลไว้ในนาขังที่มีบ่อขนาดใหญ่ ให้สิ่งเจือปนตกตะกอนก่อนปล่อยน้ำให้ไหลลงมายังแปลงนาอื่นๆ ตามร่องนาผ่านท่อไปยังนาตากก่อนใช้เครื่องวัดความเค็มและสังเกตสีของน้ำเกลือที่มีความเปลี่ยนแปลง ก่อนปล่อยน้ำเข้าสู่นาเชื้อและนาสุดท้ายที่เรียกว่านาปรง ทิ้งไว้ประมาณ 15-25 วัน เพื่อให้เกลือตกผลึก และทำการรื้อนาหรือกวาดเกลือเพื่อเก็บเข้ายุ้งฉาง
เขาต้องขุดลำมะโดง จากทะเลเข้ามา ถึงหน้าเกลือเรา แล้วก็วิทน้ำขึ้นบ่อ วิทน้ำขึ้นบ่อเสร็จตุนไว้แล้วก็จ่ายออกมา ตามบ่อเล็กๆๆมันทำเกลือถึงจะเกิดขึ้นมาได้เป็นขั้นตอน นาไฟจะได้เกลือนี่ต้อง ระยะการทำนาตั้งแต่ต้นมาเลยนะ6 เดือน ระยะ6 เดือนนาฝนมาก็ไม่มีแล้ว
ไปทางไหนก็ได้อะ
ตั้งแต่เช้ามืด เวลานี้ก็ล่วงมาถึงเวลา 10 โมงเช้า แรงงานกว่า 20 คนยังคงกวาดและขนเกลือเข้าไปเก็บในยุ้งฉาง แรงงานส่วนใหญ่มีอาชีพทำการประมง รับจ้างทั่วไป แต่ในช่วงฤดูทำนาเกลือ หรือฤดูแล้งถึงช่วงฤดูฝน ก็จะมีการรวมตัวกันเพื่อรับจ้างทำนาเกลือ เนื่องจากเป็นงานที่ชาวบ้านที่นี่คุ้นเคยเป็นอย่างดี